สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน และนี่คือยายสมรศรีมีรวย ที่จะมารับบทเป็นซิมต้นตระกูลของ Challenge The Whole Package Legacy Challenge ของคุณไลลาเบลล่า 12 โดยกฎของรุ่นให้เริ่มต้นน้องซิมในอพาร์ตเมนต์ที่ซานไมชูโน เก็บเงินจนอู้ฟู่แล้วย้ายไปใช้ชีวิตที่เฮนฟอร์ดออนบักเลซิมจะต้องทำทักษะสมุนไพรตกปลาและทำสวนจนถึงเลเวล 10 สะสมแมลงและกบจนครบ ได้รับไลฟ์สไตล์ชอบกลางแจ้งและนักเดินทาง มีรางวัลนิสัยกันน้ำ ทนฝน ทนหนาว และทนร้อน ออกเดทแต่งงานและมี baby อย่างน้อยหนึ่งคน กฎอื่นๆ เพิ่มเติม ซิมจะต้องทำความปรารถนาให้สำเร็จ ไปสู่จุดสูงสุดของอาชีพ ไปแกรนิตฟอลส์ทุกฤดู ต้มสมุนไพรทุกชนิดอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ใช้เวลากลางแจ้งเป็นส่วนใหญ่ และมีเต็นท์เป็นของตัวเอง ซิมจะต้องปลูกสมุนไพรเอง น้ำกลางสายฝนอย่างน้อยหนึ่งครั้ง และเป็นเพื่อนสนิทกับฤาษีในแกรนิตฟอลส์ก่อนอื่นเรามารู้จักยายสมรศรีให้มากขึ้นกว่านี้อีกสักหน่อย สมรศรีมีลักษณะนิสัยรักธรรมชาติ ซื่อสัตย์และซุ่มซ่ามและความปรารถนาแรกคือชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มให้ยายหมอนย้ายเข้ามาอยู่ในไมชิโน่กันดีกว่า โดยจะให้ชีหมอนอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ตรงนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอบคุณชาวเมืองจากคุณผู้ชมมากๆนะคะ สวยหล่อกันทั้งนั้นเลย เราได้ทำการกระจายเพื่อนๆไปอยู่ในละแวกเพื่อนบ้านแล้ว ไม่ต้องเขินกล้องกันนะคะ หมอนอยากเจอทุกคนเลย เพื่อนๆสามารถส่งซิมเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะ แอบ spoil ว่าซีรีส์นี้ยาวนานถึง 30 gen กันเลยทีเดียว
และเพื่อให้ challenge นี้ลำบากกว่าเดิมแน่นอนค่ะ ลบเงินออกไปให้เหลือศูนย์ ซึ่งเป็นโชคดีของยายหมอนที่ตรงนี้มีห้องน้ำให้ใช้ฟรี และมีของให้เก็บไปขายได้อยู่บ้าง เริ่มจากการเก็บลูกแก้วตรงนี้เลยละกัน เดี๋ยวค่ะยายหมอนกลับมาก่อนกลับมาเก็บของก่อน แล้วก็เหมือนจะพอมีโชคดีอยู่บ้าง งานนี้รวยเละอู้แล้วนี่ซิมจากทางบ้านใช่ไหมคะเนี่ยหล่อบาดจิตถูกใจยายหมอนมาก สวัสดีค่ะ คุณผู้ชายลมอะไรพัดพาผ่านมาทางนี้กันคะ มีเพื่อนหรือยังเอ่ย หมอนเป็นให้ได้นะคะ จังหวะนี้ชีหมอนดูบ้าผู้ชายมาก แต่ใดๆคุณผู้ชายก็ไม่ได้ดูรังเกียจอะไรชีหมอนเลยดูสิคะมีชวนชีหมอนคุยโน่นนี่นั่นใหญ่เลยวินี่ก็สาวแซบจากทางบ้านอีกหนึ่งท่าน ผูกมิตรกันไว้ก่อนดีกว่า จะว่าไปซิมจากทางบ้านก็คือไม่มีใครเขินกล้องสักคน สวัสดีค่ะชีหมอนนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะอ้าวเดี๋ยว อีเจ๊อย่าบังกล้องค่ะ ยังไม่ถึงคิวหล่อนนะคะ กรุณานั่งซื่อๆ แล้วก็มัวแต่ทักทายเพื่อนบ้านใหม่จนเพลิน ลืมไปเลยว่าตัวเองมีแค่0 บาท ขออนุญาตให้ชีหมอนคุยเขี่ยหาของประทังชีวิตก่อนนะคะ เดี๋ยวชีจะใช้ชีวิตไม่รอดจนจบ gen ซะก่อน ไม่รู้ว่าได้อะไรมาบ้าง แต่ที่แน่ๆตัวเหม็นหึงเลย ก่อนที่จะไปอาบน้ำอาบท่ามาเช็คกันก่อนนะคะว่าได้อะไรมาบ้าง ก็ไม่แย่เท่าไหร่ 40 เหรียญ
อ่ะเพิ่งเริ่มปล่อยใจจอยๆ ไปอาบน้ำกลางสายฝนกันดีกว่า เราจะมีห้องน้ำดีๆ ไปทำไม ถ้าเราอาบน้ำกลางสายฝนได้ อย่าไปแคร์สายตาผู้คน เพราะเพียงแค่เราหลับตาก็ไม่มีใครเห็นเราแล้วไปอาบน้ำแป๊บเดียวเพื่อนบ้านมาต้อนรับเข้าบ้านใหม่เยอะแยะเลยหล่อก็มากับเขาด้วย
แวบ สุด
เนี่ย มีใจเชียวแต่เดี๋ยวก่อนนะ ข้างห้องจะมาเสียงดังแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะเคาะแบบสุภาพแล้วเรียกเจเขาออกมาคุยก่อนดีกว่า คุณพี่คะ คุณพี่จะต้องมีความเกรงใจนิดนึงนะคะ เราอยู่ร่วมหอเดียวกันนะคะ
นี่คุณ ฉันก็อยู่ที่นี่เหมือนกันนะ ฉันน่ะเห็นใจจริงๆ ที่ชีวิตของคุณมันน่าเบื่อ
เอ้า แล้วทำไมเจ๊พูดกับหนูแบบนี้เล่า จะว่าไปชีวิตเราก็น่าเบื่อจริงๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเริ่มหางานกันละ โดยแน่นอนว่าเราจะต้องเลือกงานในสายนักธุรกิจนะคะ การทำงานร่วมกันประสิทธิผล และการวางแผน หากศัพท์เฉพาะวงการพวกนี้ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็อาชีพที่เกี่ยวกับนักธุรกิจ คงเป็นอะไรที่เหมาะสมกับคุณอย่างยิ่ง นี่แหละนี่แหละทางรวยของหมอน 16 เหรียญต่อชั่วโมงก็ไม่ได้แย่อย่างน้อยๆก็มีเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องน่ะนะเผลอแป๊บเดียวชีลงมาข้างล่างอีกแล้ว
อย่าง
แล้วอยู่ดีๆ ก็เปลี่ยนเป็นชุดกีฬา เธอเล่นเป็นเหรอหมอน ชุดบาสแบบงงๆ อ๋อ ฉันรู้แล้วว่าจุดประสงค์ชีคืออะไร ชีลงมาเล่นบาสอ่อยผู้ชายค่ะ ร้ายนักนะยายสมรศรี
ฉัน
เข้าใจเรื่องราวละ แล้วทุกคนจับตาดูให้ดี เมื่อผู้ชายเดินหนีมากินข้าว ชีก็เดินตามมาแบบไม่ลดละว่าผู้ชายจะทำอะไร
ไม่
ขยับตัวไปทางไหน ชีก็มองผู้ชายแบบไม่ลดละสายตากันเลยทีเดียวเชียว ถึงแม้ว่าจะมีเพื่อนบ้านสาวสวยนั่งอยู่ข้างๆรอให้ชีหมอนผูกมิตร
รอ
แต่สิ่งที่หมอนทำคือคุยกับผู้ชายเท่านั้นค่ะ ซึ่งในจุดๆนี้ดิฉันต้องขอดับฝันชีหมอนไว้ก่อนเพราะเราจะต้องรีบไปทำการทำงานค่ะ และแน่นอนตามสเต็ปกลับมาก็คือป๊อก ดิฉันก็เลยให้ชีนอนพักผ่อนไปก่อนและตื่นมาก็คือหิวช่ำสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือหาอาหารจากพื้นไปก่อนนะคะนี่แหละค่ะ
นี่
เรื่องราวในวันนี้สอนให้รู้ว่าการที่เราติดหนุ่มทำให้เราไม่มีกินนอกจากมะนาวผลจ้อย
จะ นอก
และผลประกอบการวันนี้ถือว่าดูดีเชียวแหละ ทั้งหมดทั้งมวลเราได้มาถึง 395 เหรียญความโชคดียังไม่หมดเพียงเท่านี้
และ
เพราะว่ามีน้าผีติดต่อมาเพื่อมอบมรดกให้เรา เรื่องอะไรเราจะไม่รับราคาเงินฟรี เอาเลยเอามาซี Lucky in Game Lucky in Life ได้เลื่อนตำแหน่งแบบใหม่แบบสับ จากคนเดินส่งจดหมายสู่ผู้ช่วยประจำออฟฟิศ อัปเกรดชีวิตไปอีกขั้น ด้วยการมีครัวเป็นของตัวเอง skill ทำอาหารเพื่อไปสู่การไม่ใช่เป็นแม่ศรีเรือนนะคะ
ฝึก
ไฟไหม้ค่ะ ไฟไหม้ไม่ยืนโหวกเวกโวยวายค่ะ
ไม่
สมอนสีดับไฟค่ะลูก ดับไฟไหม้หมดแล้ว เงินที่หามาได้ทั้งหมด ตอนนี้
สู่ขิตในวันที่ดีเป็นที่เรียบร้อยนะคะนี้ขอบคุณพี่ๆนักดับเพลิงที่
จุด
save ชีวิตหมอนค่ะ เกือบสู่ขิตตามของไปแล้ว ไม่เป็นไรถือว่าเป็นบทเรียนเอาใหม่เอาใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มต้นใหม่ด้วยการไปอาบน้ำก่อนเลยค่ะ อันดับแรก ขืนปล่อยให้เนื้อตัวมอมแมมต่อไปแบบนี้ดีแน่ๆจากที่เนื้อตัวสะอาดเอี่ยมอ่องแล้ว
ไม่ หลัง
เราก็ให้ชีหมอนนั้นมาดูแลสวนกันดีกว่านะคะ คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ใช่ที่สุดสำหรับหมอนมากกว่า เนื่องจากภารกิจของเรานั้นจะต้องมี skill การทำสวนไปจนถึงเลเวล 10 และเนื่องจากชีหมอนหิวไม่ไหวก็เลยให้นางมากินสลัดผลไม้ของง่ายๆ
กิน
เพื่อป้องกันการไฟไหม้เรื่องชีวิตมาอัปเดตของใช้ในบ้านกันดีกว่าค่ะ
พัก
ครัวใหม่ห้องน้ำใหม่ สวนที่เต็มไปด้วยพืชผัก และเตียงนอนพร้อมกับมุมทำงานเล็กๆเท่านี้ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วสำหรับชีวิตสมรศรีในตอนนี้
เท่า
อยู่สงบสุขกันได้ไม่นาน ชีข้างห้องเอาอีกแล้ว รอบนี้หมอนจะไม่ใจดีกับคุณอีกต่อไปค่ะจะหลับจะนอนมันนอนไม่ได้เลย
คน
คุณพี่เล่นละครรักกันเสียงดังมากนะคะ no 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 ไม่ต้องมาโกรธ หมอนต่างหากที่จะต้องโกรธคุณพี่ หลังจากที่ตีกับข้างห้องเสร็จแล้ว ก็เอาเวลามาพัฒนา skill
กรอก
ข้อมูลรายงานเพื่อเลื่อนตำแหน่งกันดีกว่า และแน่นอนว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายใครอยู่แล้ว
และ
สมรศรีได้เลื่อนตำแหน่ง ชุดทำงานใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิม และตำแหน่งงานใหม่สาวออฟฟิศสู่ผู้ช่วยผู้จัดการ
จาก
และก่อนที่สมรศรีจะหมดไฟในการทำงานหยุดตั้ง
มีวัน
2 วันก็พาออกไปเที่ยวพักผ่อนซะหน่อยและแน่นอนว่าต้องไปที่
และ
Granite Falls อยู่แล้ว
เลือก
ที่พักที่ถูกที่สุดจำนวน 2 คือ เรียบร้อยแล้วก็ let's go แรกที่สมรศรีเลือกทำก็คือการโยนห่วง
สิ่ง
ชีอาจจะลืมตัวไปว่าชีมาตัวเปล่าโดยที่ไม่มีเต็นท์เลย เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่สมรศรีจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ การุณามาเลือกซื้อเต็นท์กันก่อน และเมื่อได้เต็นท์ที่ถูกใจแล้ว สมรศรีก็ เลือกที่จะวางเต็นท์หน้าห้องน้ำก็ถือว่าเป็น location ที่ค่อนข้างจะดี สิ่งที่เราจะต้องทำในรุ่นนี้ด้วยก็คือการจับแมลงและกบ ซึ่งการจับแมลงนั้นอาจจะไม่ได้ทำให้เราอิ่มท้องเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคุยของหาอาหารกินกันก่อนนะคะช่วงนี้ดวงดีขนาดนี้และแน่นอนว่าสิ่งที่เราได้นั้นก็คือเบอร์รี่มีพิษอย่าไปแตะต้องมันจะดีกว่าเอาล่ะหาใหม่หาใหม่ที่สุดโชคก็เข้าข้างความหิวของเราได้ถั่วลันเตามาหนึ่งก็กินแก้หิวไปก่อน
ช่วง ใน
อิ่มท้องสบายตัวแล้วเราก็เดินทางไปหาแมลง และ up skill การตกปลา พัฒนามันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึงเวล 10 เอง
การมา
พักผ่อนหย่อนใจที่ Granite Falls ทำให้เราสะสมกบได้เพียง 1 ตัวถ้วน และแมลงอีก 4 ตัวด้วยกันอย่างน้อยๆ
แต่
Aspiration ก็เสร็จสิ้นไปหนึ่งอย่าง ในหัวข้อตกปลา 5 ตัวที่ Granite Falls กลับบ้านมาตดยังไม่ทันจะหายเหม็นผู้ชายก็โทรมาบอกว่าบัวบุญมาชวนเขาไปเดทจะไปดีหรือไม่ไม่ไปจะดีกว่านะ แอบเห็นว่าสาวสวยคนนี้มานอนแอ้งแมงอยู่ใน park และค่าสังคมเราก็ต่ำเตี้ยเรียดินเสียเหลือเกินผูกมิตรแก้ตัวกับชีไว้ดีกว่า
มา
รู้จักกันไว้เผื่อจะได้ช่วยเหลือกันในวันข้างหน้าเนอะขอบคุณคุณผู้ชมที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้เป็นคลิปเรียกน้ำย่อยหวังว่าจะสนุกถูกใจกันนะคะ
ถือ หวัง
เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปกำลังใจให้ยายสมรศรีคนนี้ด้วยนะคะ
หรือ ฝากเป็น